สวัสดีครับ FC ช่องครูลำใยพระสมเด็จวันนี้เราอยู่สนามบินสุวรรณภูมินะครับมาดูการแข่งขันตะกร้อของทีมสุวรรณภูมินี่ครับ นี่ครับ วันนี้อาจารย์เสิร์ฟ สน.ร่มเกล้า จับตาหมายเลข77ให้ดีนะครับ นะครับ ปทุมธานีเอาบล็อกเก็บโอ้โหไม่ข้ามครับเสียดาย หมดแรงไปหลายเติบ พี่สวงเสิร์ฟครับ มาแล้วโอ้โห โอ้โหออกนิดเดียวครับ ออกไปศอกเดียวเอง ออกไปศอกเดียวอาจารย์
ไม่เอาไหม บอกก็ได้ไม่ต้องไปใช้เสียงกันนั่นหรอก
<laughs> นี่มาดูครับ โอ้ขั้นเทพนั่นนะครับสามท่านนี้ครับไม่ธรรมดา โอ้โห เปล่า <laughs> โอ้ยออกสิ่ง <coughs> มาดูพี่สวงเสิร์ฟครับ หมายเลข10นะครับ พี่สวง ไปแล้วโอ้โหสวยครับ พี่ชารับ นาเน็ต โอ้ยโอ้โหเสียดายครับลูกนี้ไม่ขึ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีโอ้โหวันนี้ไม่อาจารย์ไม่ลงครับ
ลงมาแล้วชนะ5 เซตด้วย
โอ้โหชนะ5 เซตด้วยแล้วมาไม่ทันเสียดายครับ สวงครับโอ้โห โอ้โหลงครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย เดี๋ยวไปดูทีมนี้แก้มือยังไงครับ โอ้โห โอ้โหนี่เชียร์หน้าดูห่วงเช็ดรถก็ห่วงครับแต่ตะกร้อก็จะดูครับ มองไม่ทันโอ้โหนี่ตบมือนี่เชียร์หน้าดูเลย
กองเชียร์กองเชียร์
เชียร์ออกแบบออกหน้าออกตาเลย <laughs> โอ้เนี่ยมาเสียดายไม่มาไม่ทันอาจารย์ครับอาจารย์เลิกแล้ว ชนะไป5 เซตรวดบอกโอ้โหเสียดายครับ
เสียลูกง่ายๆ
เสียดายมาก
วงเสิร์ฟดีเว้ย
มือเสิร์ฟครับโอ้โหสวยครับบล็อกเลยสวยมาก
ซ่อมรถในตั้งแต่วันที่3
เบรกอาทิตย์นึงแล้วเลย เนี่ยเดี๋ยวหัวไม่
เฮ้ย โอ้ยสวยโอ้โห โอ้โห พักอกก่อนครับเมื่อสักครู่โอ้โหสุดยอดจริง หมายเลข77ปทุมธานีบล็อกทีเดียวลงเลยครับสวยงาม
ลูกแล้วผมจะไปเบิ้ง ท่าผมมานี่
โอ้ยออกโอ้โหเสียดายครับบล็อกไม่อยู่ครับ โอ้โห นี่ดีครับโอ้โหสุดยอด
91
สวัสดีครับอ้าว โอ้ขอบคุณว่าไว้เท่านั้นแหละโอเค
ลูกนี้ครับไปมันในช่วงมันโปรแกรมนี่ลูก
<laughs> ปักหน้าอกพอดีเลย
91
เหลือ4 ลูกครับมาปุ๊บว้ายอาจารย์โอ้โห
อาจารย์ ลงหัวลงหัว จะไปถามเทียมราคาถามเทียม
นี่ผมก็เสิร์ฟดีแล้ววะ
พ่อใหญ่วงสอบสวยวันนี้ โอ้
อาจารย์ เฮ้ย
โอ้ยโอ้โห ไปโดนไปถูกหัวครับถูกแก้ม
อะไรวะ
ลูกแก้มตา โอ้ยเรียบร้อยครับโอ้
ผมเห็นบ้างบ้าน
โอ้นี่ไม่ธรรมดาครับ
โอ้เร็ว เออ
แต่ก็ไม่ยอมไป โอ้ยไม่ข้ามครับเสียดาย วันนี้อาจารย์สูงเสิร์ฟสวยครับ โอ้ โอ้โห งามเลยงามเลยแต่บล็อกไม่ข้ามครับ โอ้สวยสวยลงมาสักครู่สวยมาก เรียบร้อยครับ เยี่ยม เฮ้ยโอ้ยลงครับ
เกมนึงเหรอ
ขออีกเกมครับขออีกเกมอาจารย์
อาจารย์ให้เขาเกมสุดท้ายเหรอ เกมสุดท้ายเหรอ
อาจารย์ขออีกเกมหนึ่งครับอาจารย์
แจกเจ้าใจสู้เฉยๆนะ
โอ้โห ใจสู้จริง เอาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนี่เดี๋ยวมาดู
ไม่ทำแล้วเลยเสิร์ฟแพ้มา
โอ้
เดี๋ยวเอากล้ามดากซิเลย
<laughs> โอ้โหสวัสดีครับ ระดับแชมป์วันนี้เลิกหมดมาไม่ทันแชมป์ครับนี่
วันนี้ไม่ได้เอากางเกงมาครับก็เลยไม่ได้ลงสนาม
โอ้โหเสียดาย โอ้ย3 ลูกครับ
นี่ไง ฉันคนเดิม ยอดใช่ไหม
ออก แรง
จะไปขึ้นมาจะของเฮ็ดได้ อันน่าเพชรได้เข้าเฮ็ด กำลังใส่น้ำหนักอยู่
กำลังชั่งน้ำหนักอยู่อาจารย์บอก โอ้ย
อันนี้อนาคตไกล เห็นตัวแก่ มันไม่ขึ้นแล้ว นั่นไหนมันจะพลาดทักเกิด
กำลังตั้งศูนย์เยอะ
ของฮะ
โอ้โหแน่นอนจริงๆครับพรุ่งนี้สวย นี่สุดยอดครับถ้าชงดีก็บล็อกดีเหมือนกันครับอยู่ที่ท่าชงนะครับ
หลังหลัง ข้างหลัง หลังหลัง หลังหลัง ดีมา มาแล้ว 9 2หลังหลัง 9 2 ได้ ดีมา อุ้ย 2มิด เราตั้งสวยเหรอตั้งสวยเหรอ 2 หลังหลัง
10-2
ดีมา เอาเปิดมา มาพี่ เอาโดดโดดเอ้ย สวยว่ะ
ตำแหน่ง
3
เดี๋ยวผมขอตำแหน่งเลยวะ
มาท่านเลย
2-0เก็บได้นะ ผมเล่นทั้งวัน ผมเล่นทั้งวัน
โอ้โหนี่อาจารย์สวงบอกเล่นได้ทั้งวันเลย โอ้โห มาดูสวยๆเลย
แน่แล้ว
ออกครับ
มันไม่ผู้ใดสิไปเอาเลยเจ้าอย่างเดียวอยู่ข้างหลัง มันขึ้นต่อผู้ใด แดนไปตีเลย เอามา
เอาเลย
<laughs> เรียบร้อยโอ้โห เติมไม่ทันแล้ว เติมไม่ทันแล้ว โอ้โหสวยครับ ครับ
ทำอะไร ตายมันลูกสวย
<laughs>
ฆ่ามัน ตีดู
ไปด้วยเว้ยเว้ยเว้ยเอาหน่อยเร็ว
เฮ้ย นักบอลนักบอล
เดี๋ยวทุกคนดีเลย ไปดำมาตีตะกร้อแล้วคนไม่ตกเลย
เฮ้ยยอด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  เฮ้ย
เอาอีกเกมหนึ่งมาไป อ้าววัน เอา21แต้มมา เอา21แต้มเกมเดียวไป
ชนะไปแล้วครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ